เพจศิษย์พ่อใหญ่วันนี้ ขอนำภาพมงคล คือภาพ ท่านพ่อใหญ่กับหลวงพ่อคง ท่านพ่อใหญ่หรือพระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจ ใหญ่สุวัติโก อดีตเจ้าคณะอำเภอมะขามอดีตเจ้าอาวาสวัดมะขามตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี และ หลวงพ่อคง หรือ พระครูอาคมวิสุทธิ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรส อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี แอดมินเพจศิษย์ท่านพ่อใหญ่ มหากรุงสตูดิโอ ขออนุญาตนำประวัติของ พระคุณท่านทั้งสองรูป ซึ่งอยู่ในภาพเพื่อเป็นสิริมงคล มากล่าวโดยย่อครับ ท่านพ่อใหญ่ และ ท่าน พ่อคง ถือว่าเป็นพระเกจิ ภาคบุรพา หรือภาคตะวันออก ทั้งสองรูปนะครับ ทั้งสองรูปนี้ ถือว่าเป็นสหชาติ และสหัสภูมิเดียวกันสหชาติคือเกิดปีเดียวกันปีพุทธศักราช 2445 นะครับ เกิดปีนักษัตริย์ปีขานเหมือนกัน แต่ว่าใครจะเกิดก่อนเกิดหลังอันนี้แอดมินยังไม่ทราบแน่นะครับ ท่านพ่อคง ที่ทราบชัดเจนนะครับ ท่านเกิดวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2445 ซึ่งตรงกับปีที่ 34 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นชาวจันทบุรี ท่านพ่อใหญ่ก็เกิด พุทธศักราช 2445 เช่นเดียวกัน แต่ว่าท่านพ่อใหญ่นั้นอุปสมบทเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 ซึ่งท่านพ่อคงนั้นก็อุปสมบทครั้งแรก พุทธศักราช 2466 เช่นเดียวกัน อายุได้ 21 และท่านก็ได้ลาสิกขาไปช่วงหนึ่งและก็อุปสมบทครั้งที่สอง ซึ่ง อุปสมบทมาจนกระทั่งมรณภาพนะครับอุปสมบทครั้งที่สองเมื่อวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2477 ซึ่ง จะได้กล่าวประวัติโดยย่อนะครับพระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจหรือท่านพ่อใหญ่ อุปสมบท เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2466 เวลา 14:25 น.ณ วัดพระพลาตำบลพระพาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยมีพระธรรมวงศาจารย์ วัดบวชเมืองจันทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการแผนวัดพระพาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการแย้มวัดดอนตามเป็นพระอนุสาวนาจารย์อุปสมบทจำพรรษาที่วัดพระพาได้12พรรษา ต่อมาพระครูนิเทศคณานุสิทธิ์ เจ้าคณะอำเภอมะขามในสมัยนั้น วัดหนองอ้อนะครับได้นิมนต์ ท่านพ่อใหญ่จากวัดพระพามาเป็นเจ้าอาวาสวัดมะขามเมื่อปีพุทธศักราช 2478 งานปกครอง พุทธศักราช 2478 เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดมะขาม 5 กรกฎาคมพุทธศักราช 2480 เป็นเจ้าอาวาสวัดมะขาม 13 มิถุนายน 2490 เป็นพระกรรมวาจาจารย์ 10 มกราคม 2491 เป็นกรรมการตรวจประโยคธรรมสนามหลวง 27 กรกฎาคม 2491 เป็นเจ้าคณะตำบลมะขาม 20 กุมภาพันธ์ 2510 เป็นพระอุปัชฌาย์ 25 พฤศจิกายน 2513 เป็นรองประธาน การสอบธรรมสนามหลวง 1 ธันวาคม 2514 เป็นประธาน การสอบธรรมสนามหลวง 1 มกราคม 2515 เป็นผู้รักษาการแทน เจ้าคณะอำเภอมะขาม 30 มีนาคม 2516 เป็นเจ้าคณะอำเภอมะขาม ส่วนงานสาธารณูปการนะครับ 2478 เนี่ยสร้างหอฉันวัดมะขาม นะเป็นต้นนะฮะมีหลายอย่างแล้วก็ในส่วนของสมณศักดิ์นะครับ 5 ธันวาคม 2497 เป็นพระครูชั้นประทวน ที่พระครูใหญ่ 5 ธันวาคม 2497 นะเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีที่พระครูสวัสดิ์ธรรมพินิจนะครับ น่าจะเป็น 99 นะฮะ 5 ธันวาคม 2521 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินานามเดิม 5 ธันวาคม 2525 เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินานามเดิม มรณภาพเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 เวลา 5:06 น.ที่โรงพยาบาลตากสิน จันทบุรีปัจจุบันเรียกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีนะครับ สิริอายุได้ 94 ปี นะครับ 10 เดือน 11 วัน อุปสมบทได้ 74 พรรษาครับ ในส่วนของพระครูอาคมวิสุทธิ์หรือหลวงพ่อคงสุวรรณโนนะครับท่านมีนาม เดิมว่าคงนามสกุลทีคายุ เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2445 โยมบิดาชื่อนายซ่องโยมมารดาชื่อนางโองนามสกุลทีคายุ ท่านเป็นบุตรคนหัวปีโดยมีพี่น้องชายหญิง อีก 11 คนครับ ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ท่านได้เกิดมาในแวดวงของผู้มีวิชาอาคมเป็นที่เลื่องลือโดยปู่ของท่านคือหลวงปู่วงซึ่งเป็นพระ ผู้มีวิชาอาคมที่เลื่องลือในสมัยนั้นและตาของท่านคือหลวงคีรีเขต ซึ่งรับราชการดูแลหัวเมืองตราดจันทบุรี ผู้มี คาถาอาคมขลังเป็นผู้มีวิชาทางคงกระพันเป็นเลิศ อุปสมบทหลวงพ่อคงอุปสมบทครั้งแรกพุทธศักราช 2466 เมื่ออายุได้21 ปี แล้วก็ได้ลาสิกขาต่อมาอุปสมบทครั้งที่สอง อุปสมบทครั้งที่สองนี้เมื่อวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2477 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทรงสละราชสมบัติมาแล้ว 3 วัน ขณะ อายุได้ 32 ปีนะครับ ท่านอุปสมบทครั้งที่สองนี่อายุ 32 ปีนะครับณวัดชมพูรายจังหวัดตราดโดยมีพระอุปัชฌาย์ชื่อพระอธิการผูกวัสรักษ์ได้ศึกษาธรรมะและวิชาอาคมขลังอักขระเลขยันต์จากโยมตา ที่ชื่อหลวงคีรีเขตที่มีวิชาคงกระพันเป็นเลิศตลอดจนพระคณาจารย์ที่เก่งๆในสมัยนั้น การศึกษาหลวงพ่อคงในวัยเด็ก เข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนวัดชมพูทราย จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2462 และช่วยทางบ้านหาสมุนไพรของป่าออกมาขาย หลังจากอุปสมบทแล้วในส่วนงานปกครอง 2503 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีพุทธศักราช 2513 รับ ตำแหน่ง พระอธิการ คง พุทธศักราช 2522 5 ธันวาคม ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูอาสมวิสุทธิ์นะครับพระครูอาคมวิสุทธิ์ อาพาธและมรณภาพในช่วงท้ายชีวิตของหลวงพ่อคง ได้อาพาธเป็นไข้หวัด ใหญ่ และปอดบวมมีโรคแทรกซ้อนเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2532 ลูกศิษย์ได้ส่งหลวงพ่อคงไปรักษา ที่โรงพยาบาลตากสินจันทบุรี โรงพยาบาลตากสินจันทบุรีนี่ถือว่าเป็นโรงพยาบาลเดียวกับท่านพ่อใหญ่ที่มรณภาพ 2540 นะฮะวันที่ 3 ตุลาด้วยนะครับ จนพอทุเราท่านก็ได้ขอกลับมาที่วัดวังสรรพรสและต่อมาอีกไม่กี่วันท่านก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบณวัดวังสรรพรส ท่านมรณภาพในวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2532 มรณภาพก่อนหลวงพ่อใหญ่ 8 ปีนะครับ 25 กันยายน 2532 เวลา 10:15 น.สิริอายุได้ 87 ปี 5 วัน อุปสมบทมาได้ 55 พรรษา อันนี้ก็ขออนุญาต กราบบูชานะครับ พระ คณาจารย์ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และก็มี พลังจิตสูงทั้งสองรูป ขออนุญาตกล่าวเพิ่มเติมนะครับ ในตอนต้นลืมกล่าวคือท่านพ่อใหญ่ท่านไปถวาย คำเคารพโดยขึ้นเครื่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ ท่านไปวัดที่วัดวังสรรพรสนะครับ ก็ขอบพระคุณโมทนาทุกท่าน ที่รับชม ด้วยความกตัญญูบูชาในครูบาอาจารย์